สวัสดีค่ะพบกับช่อง TULIP Channel สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มของพี่แป้งวิงไว้นะคะว่าเราจะได้อะไร และเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลยทุกคน ครั้งแรกเลยนะคะยังไม่เคยสั่งกล่องสุ่มที่ไหน โดยที่เราไม่รู้ว่าข้างในนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในกันแน่ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะ
はちまん回モノマネを続けた後。
และนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะนั่นคือมีดค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะแล้วนะคะ ตื่นเต้นจังเลย จะแกะแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นด้วยดีกว่าคือปกติเวลาเราสั่งของมาใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าข้างในคืออะไรแต่อันนี้คือเราก็ไม่รู้ไงคะก็เป็นกล่องสุ่ม ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อะไรอะ อะไรอะ กล่องพลาสติกเปล่าๆนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกคน เราได้ เราได้ทอง เฮ้ย จริงเหรอ อุ้ยได้ทอง ทุกคนอ่ะ เราได้ทองแต่วงเล็กมากนะคะ วงเล็กมาก แล้วก็ มีบอกว่า ห้างทองเพชรมังกรนะคะ เยาวราช ได้ละหนึ่ง แล้วก็ บริษัทวิงไว้ เราก็จะได้เอ่อเจลลี่ วิซีนะคะสองกล่อง เจลลี่วิซีสองกล่อง แล้วก็ได้ อะไรอะผลิตภัณฑ์เสริม อาหาร W Dark Rose Coco สองกล่อง แล้วก็ คอลลาเจนนะคะ เชอร์รี่ของวิงไว้นะคะ ของพี่แป้ง แล้วก็ได้
A few moments later.
วิตซีนะคะสามขวด แบบนี้ แล้วก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นสครับไหมคะทุกคน เหมือนจะเป็นสครับไหมอ่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แกะอู้ ขอแกะแป๊บนึงโอ้ย มีบาดมือ ได้เป็นสครับมะนาวนะคะของวิงไว้ แบบนี้ แล้วก็ได้เป็น สบู่มะนาวของวิงไว้นะคะ ก็ได้รวมๆก็ได้ หลายอย่างนะคะทุกคน
ชฎาสวยขึ้น สาวขึ้นด้วย มันอิ่มความสุขจะล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ดีใจมากเลยได้ทอง แต่ลึกๆก็อยากจะได้เงินล้านนะคะ แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ได้ทองแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
พุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
ค่ะ แล้วก็ของที่เราได้ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tulip Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tulip ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ